กลัวกรรมตกถึงลูก หนุ่มกรรชัยหยุดเจ้าชู้ สุดท้ายถ้าจะเลิกเป็นโจรมันคิดได้เอง เคยได้ฉายาว่าเป็นคาสโนวาตัวพ่อ มีวีรกรรมด้านความเจ้าชู้ให้เล่าขานกันมากมายสำหรับพิธีกรชื่อดัง หนุ่มกรรชัย แต่นับตั้งแต่มีลูกสาวน้องมายูภูรดามาให้ชื่นใจ คุณพ่อหนุ่มก็หยุดทุกอย่าง ไม่มีข่าวคราวเรื่องความเจ้าชู้ออกมาให้เห็นอีกเลย ซึ่งหนุ่มกรรชัยไปพูดเปิดใจเรื่องนี้ในรายการสามแซ่บว่าอะไรกันที่ทำให้หยุดพฤติกรรมแบบบอยในอดีตของตนเองได้ มันไม่มีอะไรหยุดผมได้หรอก ผมพูดตรงๆ ความเจ้าชู้ไม่ได้หมายความว่ามีลูกแล้วคุณจะหยุดได้นะ คนที่มีลูกแล้วไม่หยุดก็เยอะแยะไป แต่เราหยุดของเราเอง มันโตแล้ว สุดท้ายแล้ว ถ้าโจรจะกลับใจเลิกเป็นโจรต้องคิดได้ของมันเอง มันถึงจุดอิ่มตัวผ่านอะไรมาเยอะหยุดดีกว่า แล้วอีกอย่างคือมีลูกสาวนั่นแหละ พอมีลูกสาวมันก็คิดเยอะ กลัวลูกไปเจอผู้ชายอย่างเราด้วย ฟีลลิ่งของการมีลูกสาวก็ห่วงแบบนี้แหละ กลัวไปเจอคนเจ้าชู้ แต่เราว่าไม่สามารถไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรในชีวิตได้มากมายนัก ก็แค่เตือน เรื่องลูกคนที่สองกำลังดูเมียอยู่ ยังคนเดียวนี่แหละแก่แล้ว ตอนนี้มายูอายุ6 ขวบแล้ว พี่อายุ51แล้ว